สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาหาแรงภายในในชิ้นส่วนของ TRUSS นะครับ นี่ข้อ 2 ครับ จะเห็นมีแรง 2T กับ 1T นะครับ มีแรงข้อต่อที่ครับ จะมีแรง 2T พุ่งไปทางขวา แสดงต้องมีพุ่งไปทางซ้ายด้วยครับ ส่งแรงที่ลงด้านล่างคือจะเป็น0ครับ เพราะไม่มีแรงกระทำในแกน y ครับ ส่วนมาจุดที่ 6 ครับ ก็จะมีแรง 2T ครับ ไปทางขวาครับ มาจากของ I อันที่ 5 ครับ ที่มีจากทางซ้ายไปอันขวาครับ แล้วก็จะมีแรงลงครับ ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าค่าครับ เราจะหาจากสามเหลี่ยมครับ พอที่จากเฉียงเฉียงออกมาให้เราต้องแตกมุมก่อนนะครับ ก็จะมาหาโดยใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ พอใช้สามเหลี่ยมคล้ายเราก็ต้องใช้ขนานกับอันบนครับ ก็จะเท่ากับ 2 แรงย่อยก็จะเท่ากันครับ 2 กับ 2 เราก็หาแรงที่ขาดอันนี้คือตรงนี้ครับ โดยใช้วิธี h ส่วน 3 เท่ากับ v ส่วน 4 ครับ โดยใช้วิธีสามเหลี่ยมคล้ายครับ พอ h ของเรามันคือ 2 คือแนวนอน horizontal ครับ ก็เป็น 2 2ส่วน 3 เท่ากับ v ส่วน 4 พอ 2 ไปคูณ 4 ก็ได้8ส่วน 3 ครับ v ตรงนี้ครับ ก็จะได้8ส่วน 3 ครับ จะได้8ส่วน 3 เท่ากับ 2 อันครับ เท่ากับแรงย่อยทั้งสองแล้วมาข้อต่อที่ 3 ครับแล้วครับ เราหาตรงนี้ครับ ก็ได้10ส่วน 3 120 องศาครับ สามารถตรงนี้3ครับ มีแรงพุ่งเป็น 1 ครับ มีแรงพุ่งเป็น 3 นะครับ ตรงนี้ครับ รวมจากของเก่าด้วยครับ ตรงนี้จะเป็น 2 ที่พุ่งไปจากทางขวา คือ2บวก1ครับเป็น 3 แรงตรงนี้ก็จะเป็น 3 ครับ ส่วนไอ้ที่เฉียงๆครับ คือค่าเดียวกันครับ มีแรงลงครับ ตรงนี้ครับ ก็เท่ากับ8ส่วน 3 ก็เสร็จแล้วครับ ส่วนข้อต่อที่ 4 ครับ ส่วนข้อต่อที่ 4 ก็คือซ้ายเท่ากับขวาครับ ก็จะมีแรงขึ้นเท่ากับ8ส่วน 3 นะครับ เพราะว่าก็จะเท่ากับแรงลงของข้อต่อที่ 6 นะครับ ก็จะมีแรงลงไปข้างล่างด้วยครับ เป็น20ส่วน 3 ครับ ก็ได้หามาจากครับ ที่เฉียงเฉียงของมาครับ ที่เฉียงเฉียงออกมาก็ต้องเลื่อนมาก็จะเป็น 3 ครับ เพราะว่าแรงย่อยภายในต้องเท่ากันครับ แล้วก็ไปหาอันที่เป็น 4 มาด้วยครับ โดยอันนี้ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายก็เป็น3ส่วน 3เท่ากับ v ส่วน 4 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับมาเป็น 4 พออันนี้เท่ากับ8ส่วน 3 นะครับ 8ส่วน3ครับมาบวกกับ4ครับ ก็จะเป็นแรงรวมกันครับก็จะได้เป็น20ส่วน3ครับ ครับ แล้วมาข้อต่อที่1ครับคือจุด1ครับ จะมีแรงขึ้นเป็น8ส่วน3ครับ ก็ต้องเท่ากับ ข้อที่3ที่เป็นแรงลบครับก็มีแรงไปทางซ้ายเป็น3ครับ มีจากทางขวาเป็น ก็มีแรงขึ้นเท่ากับ4ครับ ที่เป็นอันย่อยนะครับคือตรงนี้ครับใช้แกนเดียวกันได้เลย มีแรงลงเป็น20ส่วน3นะครับ แล้วก็มาข้อต่อที่2นะครับ แรงด้านซ้ายจะเป็น0ครับเพราะเป็น zero force มันจะเป็น0ครับส่วน20ส่วน3ขึ้นแล้วก็ลงคือตรงนี้ครับ20ส่วน3นะครับ ขึ้นให้เราลงกันครับอันนี้ก็แรงจะทำมัน20ส่วน3แล้วก็มา เข้าช่วงคำนวณแล้วเราจะมาใช้โปรแกรม CTT TRUSS กันครับ ของอาจารย์สรกานต์ครับผม ครับผม เริ่มแรกมาครับเราก็ต้อง รู้จำนวนจุดก่อนครับ ครับ ต่อมา เราใส่ครับจำนวนจุดต่อมีทั้งหมด6ครับ ใส่ไป6ครับจำนวนชิ้นส่วนมีทั้งหมด9ครับ จำนวนหน้าตัดครับ นี่ครับ1ครับ กดตกลงครับต่อไปมา กดพิกัดจุดต่อครับ พิกัดจุดต่อของเราก็คือ จะเป็น0 y เป็น0ครับส่วนที่2ครับจะเป็น3ครับ0 y พิกัด y 0อันที่3จะเป็น0กับ4นะครับ อันที่4นะครับ ก็จะเป็น3ครับ กับ4ครับ ส่วนอันที่5เป็น0กับ8นะครับ ส่วนอันที่6เป็น3กับ8ครับ นี่ครับ แล้วก็กด ตกลงครับ นี่ครับก็จะได้เป็นจุดข้อต่อ1 2 3 4 5 6ครับ ก็มาที่อันนี้นะครับ จุดยึดค้างนะครับ การเขียน support ครับก็จะมีจุดที่1นะครับ จุดที่1นี่คือแกน x เป็นได้จะเป็น support นี้ครับจะได้เป็น1กับ1ครับส่วนจุดที่2มันมีแกน x ขึ้นสู่แล้วก็แกน y ก็เป็น1ครับตามรูปเลยครับ ตกลงครับ แล้วก็มาที่ ชิ้นส่วนครับ ใส่ชิ้นส่วนนะครับ ใส่เส้นของมันนะครับ อันนี้ชิ้นส่วนที่ 1 คือจะเป็นจุดตัวหอเป็น 1 แล้วก็ตัว J เป็น 2 ครับ ต่อไปชิ้นส่วน2เป็น 2 กับ 4 1 กับ 4 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 กับ 3 เป็น 2 4 ครับ อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น 4 ครับ ส่วนอันที่ 6 เป็น 3 กับ 5 นะครับ ส่วนที่ 7 เป็น 3 กับ 6 นะครับ ส่วนอันที่ 8 ส่วนที่ 7 เป็น 3 กับ 6 ครับ ส่วนที่ 8 เป็น 5 กับ 6 ครับ 5 แล้วก็ 6 นะครับ ส่วนที่ 9 เป็น 4 กับ 6 นะครับ ตกลงครับ ก็จะได้เหมือนในรูปครับ ครับ จะเป็นรูปนี้ครับ ครับ เราก็จะมาเช็คกันอีกทีนะครับว่ามันตรงไหม พอมันตรงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็โอเคครับ กดตกลงเลย นี่ครับ ก็จะได้เหมือนในรูปเลยนะครับ ตามที่โชว์ไว้ ต่อไปครับ อันดับมาใส่ที่สมบัติของวัสดุครับ พื้นที่หน้าตัดเท่ากับ 50 ครับ นี่คือที่โจทย์กำหนดกันมา ส่วนที่ยังนั้นคือค่า e ครับ เท่ากับ 2 ล้านครับ คือ2คูณ10กำลัง 6ต่อมาครับ ใส่น้ำหนักวัตถุครับ ทางจุดที่ 3 ครับ ทางแกน x ครับ ก็จะเป็น 1 นะครับ 1 ส่งทางแกน x ของจุดต่อที่ 5 ก็จะเป็น 2 ครับ ตามรูปที่แสดง เรากดตกลงครับ เสร็จปุ๊บ กดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็กดเริ่มครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดออกครับ แล้วเราก็มาเข้าการหาค่าแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ครับ เราก็จะหาแรงภายในชิ้นส่วนของทั้งหมดของ CCC TRUSS ครับ ของแอปได้ครับ นี่คือโปรแกรมการคำนวณทั้งหมดครับ ก็เสร็จแล้วครับ